สวัสดีครับ เดินทางมาถึงข้อ ห้าสิบหก แล้วครับ ไปดูข้อนี้กันนะ ปึ๊บ เป็นเรื่องอะไรเอ่ย อ่า เรื่องที่หลายๆคนรอคอยนะครับ เรื่องอะไรนั่นเอง เงื่อนไขสัญลักษณ์ เรื่องนี้ขอเกริ่นก่อนสอนเลยทุกคน ใครทำได้ทำก่อนเลยนะ พิมพ์คำเตบไอ้คำเตบเลยนะ คำตอบไว้ที่คอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคน เรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ ออกในกพเยอะมาก และล่าสุดสอบท้องถิ่นของปี หกสี่ เนี่ยนะครับ จากปกติท้องถิ่นไม่ออกเงื่อนไขสัญลักษณ์ ปีนี้ออกด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครจะสอบท้องถิ่นปีถัดๆไปอย่าลืมเตรียมเผื่อไว้นะครับ อ่ะ ส่วนครูผู้ช่วยเนี่ย บอยคาดว่าก็น่าจะมีออกบ้างไม่ออกบ้างแล้วแต่ปีนะครับ แต่หลักๆเลยกพเนี่ยออกเยอะมาก แล้วก็ออกถึง สิบ ข้อเลยนะ ใครจะสอบกพนี่คือหัวข้อหลักที่ต้องทำได้ ฟังบอยดีๆนะ ไม่ใช่แค่ว่าพอได้นะ ต้องทำได้ เพราะถ้าเราทำได้ สิบ ข้อนี้โอกาสผ่านสูงมาก เพราะว่าจาก ห้าสิบ ข้อเนี่ย เราต้องการ สามสิบ เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ คือต้องการ สามสิบ ข้อผ่าน ลองนึกภาพนะ บางคนบอก โอ๊ย ทิ้งเรื่องนี้ไม่ทำก็ได้ไปทำอย่างอื่น ยากเลย ยากยังไง ทิ้งไป สิบ ข้อจาก ห้าสิบ เหลือ สี่สิบ และทุกคนต้องทำให้ได้ สามสิบ ข้อ ถึงจะผ่านเกณฑ์ไทยบวกเลขนะครับ ยากเลยนะ เพราะแต่กลับกัน สมมุติกลับกันนะ ไม่ทิ้ง แต่เรื่องนี้ลงแม่นเลยได้ สิบ ข้อ ได้ไปแล้ว สิบ จากทั้งหมด ห้าสิบ ยังเหลืออีก สี่สิบ ข้อ อีก สี่สิบ ข้อ ทุกคนขออีก ยี่สิบ ขอแค่ครึ่งเดียว เห็นความแตกต่างไหม ทิ้งชีวิตลำบากเลย ต้องถูก สาม ใน สี่ หรือภาษาเลขเรียก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือยากมากนะ กับการถ้า สิบ ข้อนี้เราได้แม่น แล้วเวลาทำได้เนี่ย บอยบอกเลยนะ ได้มันได้จริงๆ แล้วมันไม่ได้ยากนะครับ แค่ให้แม่นยำ สิบ ข้อนี้ถูกหมดปุ๊บ อีก สี่สิบ ข้อทำถูกอีกครึ่งเดียวจบแล้ว ซึ่งอีกครึ่งเดียวก็ไม่น่าจะยาก เพราะว่าอีก ยี่สิบ ข้อเนี่ยบอยบอกเลยนะ ใน สี่สิบ ข้อ ห้า ห้า ข้อของเรื่องอนุกรมก็น่าจะได้แทบทุกข้ออยู่แล้ว ถ้าทำสองหัวข้อนี้อนุกรมกับเงื่อนไขสัญลักษณ์ได้ สิบ บวก ห้า เป็น สิบห้า ชิลแล้วทุกคน ทันบอยเนาะ นี่มือบอยโดน pointer นะ มันเลยย้อนกลับมาขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะนั้นอย่าลืมนะครับ ทำหัวข้อนี้ให้ได้อย่างแม่นยำ อ่ะทีนี้ทำยังไง บอยบอกล่วงหน้าเลย บอยคงไม่มีเวลามาอธิบายตัวเนื้อหาพื้นฐานนะครับ เกริ่นก่อนเลยว่าใครอยากเข้าใจเรื่องนี้ให้มันละเอียดขึ้นไปศึกษาเรื่องการแก้อสมการก่อนนะครับ ไปศึกษาเรื่องนี้นะนะครับ จะเราจะทำให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ อย่าไปจ้างจำตะลงตารางอะไรว่าทำเงื่อนไขแบบนี้สรุปแบบนี้ตอบแบบนู้นแบบนั้นเหนื่อยฮะ ถ้าเข้าใจไม่ต้องจำอะไรเลยนะครับ บอยขอย้ำนะ เห็นไหม บอยจะพูดตลอดเรียนด้วยความเข้าใจครับ แล้วจะไม่ลืมด้วย อ่ะ มาดูโจทย์กันครับ โจทย์มีเงื่อนไขมา สอง บรรทัดนี้ครับ และข้อสรุปคือ สาม บี มากกว่า สอง เอ อ่ะ ทำยังไง บอยบอกเลยนะครับ หลักการทำคือดูข้อสรุปก่อน ข้อสรุปสนใจ สาม บี กับ สอง เอ หรือพูดง่ายๆสนใจ B กับ A เราไปมองในโจทย์ A อยู่นี่ นี่ A อยู่นี่อ่ะบอยขีดเส้นใต้ไว้สักนิดหนึ่งก็ได้ B อยู่นี่ งั้นมันอยู่คนละบรรทัด ถ้าอยู่คนละบรรทัดเปรียบเทียบกันไม่ได้ เราจะต้องทำให้มันเปรียบเทียบได้ คือเอามันมาอยู่บรรทัดเดียวกัน ซึ่งพูดง่ายๆมันคือการเอาอสมการมารวมกัน เราจะรวมได้ก็ต่อเมื่อ ต้องทำให้ทางผ่านมันเหมือนกัน หรือบางคนจะเรียกว่าทำให้ตัวเชื่อมเหมือนกัน หรือบางคนเคยทักมาใน inbox บอยเรียกว่าทำให้สะพานเท่ากัน แล้วแต่ครับ มันไม่ได้มีชื่อเรียกอยู่แล้ว เอาง่ายๆ บอยชอบเรียกว่าทางผ่าน ทำให้ตัวทางผ่านเหมือนกัน ใครคือทางผ่าน มันจะวิ่งผ่านไปหากันได้ระหว่างสองบรรทัดนี้ก็คือวิ่งผ่านตัวที่เหมือนกันนั่นเองทุกคน ถ้าใครลองมองสองบรรทัดนี้มีตัวเหมือนกันคือตัว ตัว e น่ารักมากครับ ข้างบนชื่อ e แต่ข้างล่างชื่อ สอง อี งั้นทุกคนเห็นว่ามันเท่ากันหรือยัง ยังไม่เท่า งั้นจะวิ่งผ่านได้ต้องทำให้มันเท่ากัน งั้นเราก็ต้องเลือกทำได้สองวิธีหนึ่งทำให้ e เป็น สอง อี ก็ได้ สอง ทำจาก สอง อี เหลือ e เดียวก็ได้ ถูกทั้งหมด ในที่นี้บอยเลือกวิธีนี้ครับ ทำจาก e เป็น สอง อี โดยการคูณสอง แต่อยู่ๆมันไม่ได้ทำอย่างนี้นะคุณ เอาสองไปแปะข้างหน้าจบเปล่า เวลาคูณเนี่ยมันต้องคูณทั้งอสมการ คือคูณทั้งหมดนี้เลยแบบนี้ครับ ทันไหมครับ มันเป็นหลักการแก้อสมการ เหมือนสมการเวลาทำต้องทำทุกข้าง อสมการก็เช่นกัน งั้นเราคูณสองทุกข้างครับ คูณ สอง จี เรียก สอง จี สอง คูณ a เรียก สอง เอ สอง คูณ c เรียก สอง อี และสุดท้ายขวามือเป็น สอง อี แบบนี้มีนะครับบอยเอาเครื่องหมายคูณออกเขียนติดกันก็คือการคูณนะ ทันบอยนะ หลังจากทำให้ตัว e เท่ากันแล้ว ทุกคนเห็นไหมครับ เราจะมี สอง อี เป็นทางผ่าน เห็นไหมมันเหมือนกันละ งั้นเมื่อเหมือนกันแล้วเราจะเอาอสมการสองบรรทัดนี้มาต่อกันได้ ต่อยังไงอ่ะดูครับ บอยยกประโยคเดิมลงมา นี่ประโยคนี้นะ ดูใหม่นะครับ ยกลงมา ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก๊อปลงมาเลยนะครับ copy paste ลงมาเลย เสร็จแล้วเราเอาตัวนี้ครับมาต่อ หลายคนจะงงพี่บอยตรงนี้มาจากไหน อ่า ดูนี่ครับ ตัวที่เอามาต่อคือตรงนี้ครับ ทุกคนเห็นไหมว่าตัวนี้มันน้อยกว่า สอง อี งั้นเมื่อเอามาต่อมันยังคงต้องน้อยกว่า สอง อี ดูหัวลูกศรก็ได้ครับ หัวลูกศรแหลมๆอยู่ที่ตัว D งั้นตอนเอามาต่อเห็นไหมหัวลูกศรแหลมๆยังคงต้องอยู่ที่ตัว D จะได้เป็นความหมายเดิมนะครับ ไม่ต้องไปจงไปจำว่าอุ้ยแบบต่อแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นจะต้องกลับเครื่องหมาย ต่อให้มันเหมือนเดิมครับ การต่อให้เหมือนเดิมใช้ตาเราดูธรรมดาเลยฮะ เครื่องหมายอสมการตัวนี้นะครับ ถ้าเราอ่านจากซ้ายไปขวาเรียกน้อยกว่า ถ้าเราอ่านจากขวาไปซ้ายจะเรียกว่า สอง อี มากกว่า D เพียงแต่คนส่วนใหญ่บนโลกมักจะอ่านจากซ้ายไปขวาเขาก็เลยตกลงว่าไอ้เครื่องหมายนี้คือน้อยกว่า ทันบ่อยไหมมันอ่านได้สองมุมนะ ตัวนี้อ่านว่า D น้อยกว่า สอง อี ก็ได้ หรือถ้าเอาอ่านจากขวามือเป็นหลักอ่านว่า สอง อี มากกว่า D ก็ได้ งั้นเวลาไปต่อต่อให้เหมือนเดิม งั้นทุกคนก็ต่ออย่างนี้อ่ะสมมติเรายังไม่ต่อ เราลอก D ลงมา ลอก สอง บี ลงมา ทุกคนเห็นไหม หัวแหลมอยู่ที่ สอง บี งั้นเราก็ต้องหัวแหลมอยู่ที่ สอง บี มีเท่ากับตามนี้ หัวแหลมอยู่ที่ D งั้นเราก็ต้องต่อได้ตามนี้ เลยได้ตัวนี้นั่นเอง ทันบอยเนาะเอามาต่อต่อกันได้ เพราะว่าเรามี สอง อี เท่ากันแล้วนะครับ พอต่อกันได้ปั๊บ เปรียบเทียบตัวที่เราสนใจ เราสนใจ สาม บี กับ สอง เอ งั้นเราก็ไปมองหาครับ นี่ A อยู่นี่ B อยู่นี่ วิ่งผ่านไปปั๊บ ยุบออกมาจะเหลือ สอง เอ มากกว่า สอง บี บอยขอย้ำนะ บอยไม่มีเวลามานั่งอธิบายเรื่องพื้นฐานภายในคลิปเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ใครฟังแล้วงงๆ ไปหาความรู้พื้นฐานเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์ก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นโจทย์ที่ประยุกต์แล้วนะ งั้นเราจะยุบได้ สอง เอ มากกว่า สอง บี พอได้ดังนี้ปั๊บทุกคนดูต่อครับ พอเรายุบปุ๊บวิ่งผ่าน สอง เอ มากกว่า สอง บี แต่ข้อสรุปมันสนใจ สาม เอ กับ โทษครับ สาม บี กับ สอง เอ เห็นอะไรไหมครับ สอง เอ เหมือนข้อสรุปแล้ว แต่ สาม บี ยังไม่เหมือน ตอนนี้เรามี สอง บี จะทำยังไงให้เป็น สาม บี ง่ายมาก เนื่องจากทุกแปร เอ่อ ทุกตัวแปรในเงื่อนไขสัญลักษณ์เป็นบวก งั้นเราสามารถเทียบได้ง่ายๆโดย เรามี สอง บี แล้วเราเติม สาม บี ลงไปได้เลยครับทุกคน นะครับ ที่บอยโยงคือโยงว่านี่เราสนใจแค่คู่นี้นะ ยุบได้เท่านี้ เติม สาม บี ได้เลยว่า สาม บี มันย่อมมากกว่า สอง บี เสมอ ใครไม่ทันดูใหม่นะครับ เรารู้ว่า สาม บี ยังไงก็ต้องมากกว่า สอง บี เสมอ เราเลยเติมต่อเข้าไปนะครับ ต่อเติมเข้าไปปั๊บ เห็นอะไรไหมครับ พอต่อเติมเข้าไปปั๊บ เราจะอ่านได้ว่า สอง เอ มากกว่า สอง บี สาม บี ก็มากกว่า สอง บี งั้นถ้าเราจะเทียบระหว่าง สอง เอ กับ สาม บี มันไม่สามารถเปรียบเทียบได้ เพราะ วิ่งไปปั๊บ หัวลูกศรมันหันเข้าหากัน หรือบางคนจะมองว่าหันคนละทางก็ได้แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะมองว่าลูกศรมันวิ่งหันหา เนี่ยว่าวิ่งเข้ามาหากัน หรือลูกศรหันไปคนละทาง ทั้งหมดนี้จะไม่สามารถเปรียบเทียบได้ งั้นเมื่อเปรียบเทียบไม่ได้เนี่ย เครื่องหมายหันไปคนละทางก็จะต้องตอบไม่แน่ชัด ข้อสามนั่นเอง ทันบ่อยเนาะ ทันบ่อยเนาะ ก็จะตอบไม่แน่ชัด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบไม่แน่ชัด แต่ถ้าสมมุติโจทย์เปลี่ยนใหม่ อันนี้บอยถามบอยพูดเล่นๆให้ฟังนะ ข้อนี้จบไปแล้วนะครับ สมมุติเราได้ สอง เอ มากกว่า สอง บี ถึงตรงนี้ละ นี่นะ ถึงตรงนี้นะ นี่บรรทัดนี้นะ บอยลอกลงมาใหม่ แต่ถ้าเกิดโจทย์เปลี่ยนใหม่ โจทย์ดันเทียบกับ B เดียว นี่นี่ไม่มีสาม สมมุติถ้าโจทย์เทียบกับ B เดียว งั้นเราต้องการเทียบกับ B เดียว เราเอา B มาต่อ B ย่อมมากหรือน้อยกว่า สอง บี ครับ B ย่อมน้อยกว่า สอง บี เราก็เติมได้ แล้วเราก็จะเทียบได้ว่า อ๋อ งั้นสรุปได้ว่า สอง เอ มากกว่า B งั้นเราจะเห็นเลยว่า สอง เอ มากกว่า B แต่อันนี้ถ้าใครอ่าน สอง เอ มัน น้อยกว่า B งั้นอย่างนี้จะสรุปเป็นเท็จ ทันบ่อยไหมครับ ไม่งงเนาะ นี่ถ้ากรณีลบอันนี้ทิ้งนะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นว่ามันต้องใช้ความเข้าใจเรื่องการเทียบอสมการนะครับ ใครฟังแล้วงงๆโกงๆไม่ต้องห่วงเลย แสดงว่ายังไม่มีพื้นฐานเรื่องอสมการ ไปฝึกพื้นฐานอสมการเบื้องต้นก่อนนะครับเนี่ยคูณทุกจำนวนทุกข้างนะครับ และเปรียบเทียบฝึกจากทำโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์แบบง่ายๆ เดี๋ยวไว้ถ้าบอยมีเวลาบอยจะลงโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์แบบง่ายๆ แต่งขึ้นมาให้แล้วให้ฝึกตอบกันหน้าเพจนะครับ แล้วมันจะก็จะทำพวกนี้ได้คล่องขึ้น หรือถ้าเกิดใครคิดว่าโอ๊ยไม่ทันละไม่มีเวลา บอยทำเนื้อหาเงื่อนไขสัญลักษณ์ไว้อย่างละเอียดทั้งหมด สิบเจ็ด ตอน ฟังไม่ผิดนะ บอยทำไว้ สิบเจ็ด ตอนอย่างละเอียด ไม่ใช่ตอนละ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะ ตอนละเป็นประมาณไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนึง หรือครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ รวมถึงตะลุยข้อสอบจริงเนี่ย สิบเจ็ด ตอนนะครับ ถ้าใครสนใจศึกษาอย่างละเอียดก็ในคอร์สติวคณิตบอยครับ นะฮะ สามารถ เรียนแล้วใช้สอบได้ทั้งกพครูผู้ช่วยและท้องถิ่น มีเนื้อหาครบให้ทั้งสาม สามส่วน แล้วบอยก็อัปเดตเนื้อหาทุกปี นะครับ และเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ทุกคนเหลือ แปดเก้าเก้า ใครสนใจรับสิทธิพิเศษก็ทัก inbox มาได้เลย หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สิทธิสมัครเรียน ขอย้ำ ตรงคอร์สติวนี้ยังไม่ใช่สาระอย่าง ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับ อยากติวอย่างละเอียดนะครับ สิ่งสำคัญคือบอยต้องการให้ทุกคนเข้าใจสิ่งนี้ครับ คือ ขอกลับไปหน้านี้ใหม่ อย่ามานั่งจำนะครับ นั่งจำไม่ไหวนะ เงื่อนไขสัญลักษณ์เปลี่ยนแปลงได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งหมดมาจากพื้นฐานความเข้าใจอสมการ โอเคไหมครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ใครจะสอบกพห้ามพลาดเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์เลยนะ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะ มันออกถึง สิบ ข้อเลยนะ นะครับ ถ้าเกิดเข้าใจนะทำแล้วชิลมาก อาจจะมีโอกาสพลาดได้แต่น้อย แต่ถ้าไม่เข้าใจนะทำไปโก้งไปแย่เลยนะครับสำหรับข้อนี้ลูกศรมันเป็นคนละทางนะครับ เทียบไม่ได้ตอบไม่แน่ชัดนั่นเองนะครับ แล้วเราย้ำให้อีกครั้งว่าเราจะรวมอสมการได้ก็ต่อเมื่อ หรือพูดหลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยรวมเงื่อนไขได้นะครับ หลายๆบรรทัดก็ต่อเมื่อต้องทำให้ทางผ่านเหมือนกัน หรือใครจะใช้ว่าทำให้ตัวสะพานเท่ากันทางเชื่อมเท่ากัน แล้วแต่ครับ ถนัดคำไหนใช้คำนั้นไม่ว่ากัน โอเคเนาะ ยังไงสู้ๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในข้อถัดไปครับ เงื่อนไขสัญญาก็จะปวดหัวนิดนึงนะฮะ <laughs> แล้วไว้ติดตามทางหน้าเพจแล้วกันเนาะ ไว้ว่างๆจะแต่งโจทย์ให้ฝึกทำเพิ่มนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ